สวัสดีครับผมช่างบาสไฟซิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ไฟรถยนต์ D-Max นะครับ เปลี่ยนหลอด LED นะครับ คือที่ร้านผมเนี่ยจะทำไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นหลักนะครับ เพื่อให้มันลดการแยงตาชาวบ้านนะครับ แต่ว่าวันเนี้ย คนขอเยอะมากเลยว่า LED ร้านผมเนี่ย มีราคาเท่าไหร่บ้าง มีราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีคนถามอีกว่า มีรีวิวไหมสว่างไหม คือถ้าผมแต่งเป็นรูปภาพส่งให้ลูกค้าดูเนี่ย แต่งแสงโกงแสงอะไรเนี่ยลูกค้าก็จะไม่รู้เรื่องเลย ลูกค้าก็จะชอบเชื่อรีวิวต่างๆนะครับ ในอินเทอร์เน็ต คือผมไม่อยากให้ลูกค้าทำไฟหน้าแล้วมาขอรีวิวแล้วตัดสินใจซื้อนะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูแสงจริงที่ร้านก่อน ไม่ว่าจะร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่อความ ปลอดภัยของตัวลูกค้าจะได้ไม่ต้องถูกหลอก ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวนี้เลย ตัวนี้คือไฟหน้า LED นะครับ เปลี่ยนแค่หลอดแทนหลอดเดิม ตัวนี้เป็น D-Max น่าจะเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นโคม เอช สี่ ธรรมดา อ่า เดี๋ยวเรามาดู ดูแสงหน้ารถนะครับ อ่า อันนี้คือแสงหน้ารถนะครับ เปลี่ยนแค่หลอด อ่า เปลี่ยนแค่หลอดยังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดู นี่ครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง อ่า เดี๋ยวเรามาดูผ่านฟิล์มเซรามิกกันนะครับ มา มาดูผ่านฟิล์มเซรามิก เห็นไหมครับ นี่นั่งอยู่บนรถนะครับ ปิดไฟ เปิดไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ อ่า ชัดเจนนะครับ ที่ผมนะครับ ช่างบาสไฟซิ่งนะครับ ผมมีไฟหน้ารถยนต์ครบวงจร ลูกค้าไม่ต้องถามผมว่า มีรุ่นนี้ไหม มีรีวิวไหมอะไรเงี้ย ผมทำไฟหน้ามาเป็นสิบปีนะ ผมไม่อยากให้ลูกค้าเชื่อคำพูดของคนที่เป็นพ่อค้าผ่านการพิมพ์หรือส่งรูปให้ดูนะครับ ผมอยากให้ดูแสงจริงที่ร้าน เข้ามาหาผมนะครับ คุณจะใช้รถรุ่นไหนผมทำได้หมด แล้วก็ทำทีเดียวจบไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน ไม่ต้องเสียเงินแล้วออกทะเลนะครับ อันเนี้ยคือไฟ LED เริ่มต้นของร้านผม ถ้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะ Bi-Xenon Bi LED มันจะสว่างกว่าไอ้นี่หลายเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบตัวถูกๆดูเป็นไง อันนี้คือแค่ถูกๆนะ ชัดเจนนะครับ ไฟ LED ร้านผมตัวเริ่มต้นถูกๆกากๆนะครับ ได้ขนาดนี้ คุณภาพโปรเจคเตอร์ Bi LED คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านตั้งอยู่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ